น้ำจืดพี่น้องเอ้ยมาเจอเถ่ากันสาหร่ายน้ำจืด นี่แต่งามๆเลยครับนี่อุ้ย แต่บ่ค่อยงามปานใด ฝุ่นเกาะลายโพด สาหร่ายน้ำจืด บอกเลยว่า เคี้ยวกะจีขนาดเลย เอ้ยลองซาสวิงสอนเบิ่งครับ ว้าวเอมันสอนอยู่ ให้มาพี่ก่อนนะเว้ยเอาลองอย่างนี้ก่อน อยู่นะ เป็นตาอยู่ตัว จากไฟแล้วมากิ่วเอา เข้าไปคายไปจากเลย เนาะ โอ้สอนเท่าคนได้สุดยอดฝีมือ ตักเข้าไป ตักแห้งบ่ได้เด้อครับฝุ่นมันหลาย อู้หู ถือว่างามเติบใส่ได้ครับผมนี่อู้ยเจ้า เยี่ยมยอด โอ้อ่อนๆอย่างดีเลยครับผมโอ้ย ถือว่าสุดยอดดีนี่เนาะ เท่าครับผมนี่ สาหร่ายน้ำจืด หนึ่งก้อนครับผม ได้ประมาณสองถ้วยเลยครับนี่ ลาบนี่เด็ดเลยครับนี่ เนี่ยกระปู ปูหนาอย่างดีเลยเนี่ย บ่ ครับ มาลุ้นกันตอนเช้าครับผม ว่าจะมานปลาประมาณปลาครับ